สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับ เช้านี้ก็เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ในปี 2566 นะครับก็สวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พระธรรมที่เราจะหนุนใจในเช้านี้เราจะพัก กิตติคุณสัมพันธ์ 1 วันนะเพื่อจะเรียนรู้สิ่งที่พระคัมภีร์ได้หนุนใจเราเกี่ยวกับการดำเนินชีวิต ที่จะมาถึงในปีนี้นะครับ ซึ่งปรากฏในอยู่ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อ 13นะฟิลิปปีบทที่ 2 ข้อที่ 13 ได้กล่าวว่า ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าได้ฉวยไว้ได้แล้ว แต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสีย และโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า นะอาจารย์เปาโลหนุนใจเราในการดำเนินชีวิตนะต้อง อย่างนี้ก็คือว่าสภาพที่อาจารย์เปาโล เขียนพระธรรมฟิลิปปีนั่นคือท่านถูกขังคุกอยู่ นะเพราะนั้น อาจจะเป็นภาพที่ตรงกันข้ามครับซึ่งถ้าเราถูกขังคุกแล้วจริงๆอาจารย์เปาโลรู้ได้ว่าอีกไม่นานเนี่ยท่านก็จะเสียชีวิตละคืออาจจะต้องถูกคำพิพากษาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือมีชีวิตอยู่ไม่นาน มุมมองของคนที่รู้ว่าตัวเองจะมีชีวิตอยู่ไม่นานเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของความ หดหู่ใจ ใช่ไหมครับก็หมดอะไรตายอยากแล้วก็คือไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นที่อาจารย์เปาโลหนุนใจเราก็คือว่า ท่านยังบอกว่าให้ลืมนะสิ่งลืมอดีตแล้วก็โน้มตัวไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้านะมีสองประเด็นที่อาจารย์เปาโลหนุนใจเราก็คือว่าประเด็นแรกก็คือว่าการลืม นะ ถามว่าเราลืมได้ไหมลืมได้ ลืมในสิ่งที่ไม่อยากลืม <laughs> แต่เราจะไม่ลืมในสิ่งที่เราอยากลืม นะฮะ เรามักจะลืมในสิ่งที่เราไม่อยากลืม แต่เราจะจำในสิ่งที่เราอยากลืมนะก็เป็นเรื่องราวปกติของมนุษย์นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลบอกว่าให้เราลืมเนี่ยจริงๆถามว่าทำได้ไหมทำไม่ได้แต่สิ่งที่เป็นความหมาย ที่อาจารย์เปาโลหนุนใจเราก็คือว่าให้เราใช้สิ่ง ที่เป็นอดีต มาเป็นบทเรียนสำหรับเรา นะในอดีตเนี่ยเราเจอเรื่องต่างๆมากมายเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องทุกข์ใจเรื่องชื่นชมยินดี เราเจอต่างๆมากมายเราจะใช้อดีต ในการเสริมสร้างชีวิตของเราในปีใหม่นี้อย่างไร นะถ้าเราเจออดีตที่ ในด้านที่ไม่ดี โอเคเราจำไหมจำแต่ว่าเราคงไม่จมอยู่ในอดีต แล้วไม่สามารถที่จะลุกขึ้นแล้วก็ก้าวหน้าเดินต่อไปได้ นะหรือถ้าเรามีอดีตที่น่าจดจำอดีตที่ชื่นชมยินดีอดีตเรื่องของความประสบความสำเร็จเรื่องอะไรต่างๆรู้สึกว่ามันฟูใจนะครับ เราก็คงไม่ใช้สิ่งเหล่านั้นมาทำให้เป็นเหตุที่จะทำให้เรายกตัวเองขึ้นหรือลืมตัว แต่เราบอกเฮ้ยเมื่อก่อนเรามีผลงานโดดเด่นมากมาย เราก็คงไม่ใช้ผลงานที่เรามีเนี่ยมาทำให้เราลืมตัวหรือ พองตัวนะใช่ไหมครับแต่ว่าให้เราใช้บทเรียนในความสำเร็จเนี่ยมาเป็นบทเรียนสำหรับเราในการที่จะก้าว เดินหน้าต่อไปอีก นะเราคงไม่หยุดแค่ความสำเร็จระดับนี้เท่านั้นเรายังคงก้าวหน้าแล้วก็พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะนั่นคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจเราประการแรกนั่นคือเรียนรู้จากอดีตที่ผ่านมาแล้วใช้อดีตอย่างถูกต้อง นะมีบทเรียนอย่างถูกต้องในอดีต ที่เราได้เผชิญกลับมานั่นคือประการแรกประการที่2ที่อาจารย์เปาโลหนุนใจคือว่าให้เราโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้า นะการโน้มตัวเนี่ยมันเป็นผลมาจากอดีตด้วยถูกไหมครับถ้าโอเคเรามีอดีตที่เป็นทุกข์ใจ เราต้องเรียนรู้ในการจัดการแล้วก็ ลืม อาจจะลืมไม่ได้แต่เรียนรู้ในการจัดการกับอดีตที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็ใช้บทเรียนนี้เนี่ยทำให้เรามีกำลังขึ้นเพื่อที่จะก้าวหน้าเดินต่อไป โอเคบางเรื่องเราจะมีเรื่องผิดพลาดที่ ไม่น่าให้อภัยมันคำที่เราใช้นะเป็นผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัย เมื่อเราเรียนรู้แล้วเนี่ยเราโน้มตัวเราจะโน้มตัวอย่างไรเราก็โน้มตัวจากอดีตที่เคยผิดพลาดว่าเราจะไม่ผิดพลาดซ้ำสอง แบบนั่นคือการโน้มตัว หรือจากอดีตที่เราประสบความสำเร็จเราจะโน้มตัวยังไงเราจะโน้มตัวด้วย ท่าทีที่ เป็นการประสบความสำเร็จนั้นเป็นแรงผลักดันสำหรับเราในการที่จะก้าว ขั้นสูงขึ้นไปอีก การสูงขึ้นไปอีกนั่นคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจเราเพราะฉะนั้นในปีที่มาถึงนี้ในปีนี้นะ2566นะให้พระธรรมตอนนี้จะเป็นที่หนุนใจเราแล้วก็เป็นที่เสริมสร้างแล้วก็เป็นกำลังให้กับเราในการดำเนินชีวิตในอีก1ปีข้างหน้านะอีก364วันนะวันนี้เริ่มต้นวันที่1นะอีก364วันเนี่ยเราจะเดินหน้าต่อไปยังไงเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรนะเราจะมีวิธีที่ถูกต้องอะไรก็คือการ ลืมหรือการใช้อดีตให้เป็นประโยชน์แล้วก็ให้อดีตนั้นเนี่ยเป็นแรงผลักดันในการโน้มตัวเราไปสู่ข้างหน้านั่นคือสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะทุกคนมีอดีตมากมายความดีความชื่นชมยินดีความเศร้าใจความทุกข์ปัญหาต่างๆมีมากมายแต่ว่าเราเรียนรู้ในการใช้อดีตอย่างไร และห้ามอดีตนั้นนำอดีตนั้นเพื่อนำการพัฒนามาสู่ชีวิตของเรา นะนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขอพระเจ้าที่จะอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะให้ ได้รับการอวยพรจากพระองค์ในเรื่องของการ หน้าที่การงานในการประกอบอาชีพนะครับท่านใดที่มีอาชีพค้าขายก็ขอประทานที่จะลูกค้าเยอะๆนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะเมื่อเราเริ่มต้นที่สุขภาพของเราเราก็จะมีแรงที่จะทำอะไรหลายอย่าง นะซึ่งอาจจะนำไปสู่เรื่องของการรับใช้พระเจ้านะครับให้เรามีกำลังแล้วก็มีความมุ่งมั่นในการที่เราจะรับใช้พระเจ้าอยู่เสมอนะตลอดชีวิตของเรานะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีปีใหม่ครับ